안녕하세요นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลูกก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศเกาหลีเนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมจี้ใหม่ในวันนี้ยังไม่มีมานะครับผมแต่เป็นการกลับมาของจี้เก่าๆที่สุดโหดโปรดหาหนูมาใช้สักทีเถอะเนาะเพราะว่ามาหลายรอบแล้วนะครับผมจี้แรกเนาะก็จะเป็นจี้ราชาผู้ถูกเนรเทศสกายแลนด์นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทำการทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะเลือกทอยด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับผมหากทอยด้วยความสามารถนี้แล้วเนาะก็จะมีโอกาสนะครับผมเลือกไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่ทอยได้ในระยะนะครับผมจัดว่าเป็นจี้ที่ดีมากเลยทีเดียวเนาะมันจะมีอีกจี้หนึ่งที่จะเป็นสกายแลนด์เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นหลุมดำสกายแลนด์เนาะกับเอ่อแปลนลอยฟ้าอันนั้นอะสามอย่างนี้นะครับผมสามารถเลือกไปยังพื้นที่ที่ทอยได้ซึ่งตอนนี้ก็ สำคัญกับ ตัวละครใหม่ๆเนาะ ก็ควรจะมีไว้นะครับผม นี่เราจะไม่อ่านความสามารถด้านหลังแล้วหรอความสามารถด้านหลังนะครับผมก็เป็นความสามารถของราชาผู้ถูกเนรเทศนะครับผมในหนึ่ง turn เนาะถ้าเกิดว่าเขา warp เกินสองครั้งขึ้นไปนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายเขาไปยังเกาะร้างนั่นเองโอเคจบไปนะครับผมจี้แรกเนาะจี้ต่อไปนะครับผมเป็นจี้ อ๋อหมวกไทเทเนียมปลดปล่อยใช่ไหมความสามารถก็คุมเต่าห้าห้าบวกสิบห้าเมื่อกดคู่ขี้แล้วก็มีการป้องกันการดักจับการโจมตี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองครั้งอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อศัตรูตกมายังแลนด์มาร์กเนาะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสลายจำนวนไอเทมจำกัดให้เหลือศูนย์นะครับผมพร้อมทั้งไม่สามารถใช้ skill recharge ได้นะครับผมหนึ่ง turn ด้วยกันเนาะ โอเคต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Battle Party กับดักสปริงนะครับผมเมื่อเราตกมายังแลนด์มาร์คของเราเนาะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียกศัตรูมายังแลนด์มาร์คของเราแบบสุ่มหนึ่งคนนะครับผมพร้อมกับเมื่อเราตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะวางแป้นสปริงตรงพื้นที่ใดก็ได้ใน map เนาะที่เราต้องการนะครับผม รองสุดท้ายนะครับผมเป็นป้ายห้ามทุกสิ่งอย่างเนาะก็จะห้ามซื้อต่อห้ามป้ายสีห้ามทำลายห้าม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 นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่อยู่ด้านล่างแสดงว่าทำไม ไม่เก่าแล้วก็ไม่มีใครใช้แล้วนะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายเนาะอันนี้บอกเลยนะครับผมว่าเหมาะสมกับตัวละครประจำเดือนสิงหาเป็นอย่างมากถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้มีความสามารถในการ spawn แลนด์มาร์คเอ้ย spawn spawn marble นะครับผมความสามารถแรกของน้องโดนตัวเนี้ยก็คือเมื่อเริ่มต้นเกมนะครับผมเราจะได้รับ marble สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าฮะ เป็นไงตัวใหม่นี่ยิ้มหวานเลยนะครับผมมี marble เยอะขนาดนี้ส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมก็คือเมื่อเราตกมายังเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะ เอ่อสองสี่แปดใช่ไหม ใช่ เพิ่มค่ามาทางคูณสองสี่แปด จบละ ไม่ได้มีความสามารถในการก่อสร้างหลุมดำใช่ปะ จากที่อ่านมาไม่มีนะ ไม่มีนะผมมีแค่นี้แหละ น้อยจัง <laughs> น้อยมากเลยนะครับผมจบไปแล้วเนาะห้าจี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเนาะยังไม่รู้ว่าจะหาจี้ไหนนะครับผมให้เปิดของดองดูก่อน ถ้าเกิดว่าเราได้นะครับผมนี่ไข่มุกสตาร์นะครับผม S บวกมาประมาณสี่อันฟรีๆนะครับผมเราหาโดยใช้เพชรอีกสี่อันน่าจะไม่เกิน หมื่น เพชรแหละในการหาต่อนะครับผมแต่ถ้าใครไม่ได้นะครับผมก็ต้องมีเพชรประมาณ สองหมื่น เนาะถึงจะปิดอีเวนต์ได้อย่างฉิวเฉียดนะครับผมถ้าใครอยากปิดอีเวนต์แบบชัวร์ๆเนาะก็หาเพชรเตรียมไปเลย หนึ่งแสน เพชรนะครับผมโดยที่เรานั้นจะเอาเพชรเนาะไปเปิดหานะครับผมเศษแร่ทั้งหมดหกก้อนนะครับผมแล้วก็เอามาเปิดเป็น จี เอส บวกหรือว่า S นะครับผมอันเนี้ยอัตราการ drop เก้าสิบอันนี้อัตราการ drop สิบถ้าเกิดว่า drop สิบมาแสดงว่าเราดวงซวยมากนะครับผมกรุณาไปเสริมดวงด้วยเนาะ โอเคส่วน off นะครับผม off นี้ก็ใช้แปดในการแลกเหมือนกันนะครับผม off นี้ก็จะเป็น off ป้องกันเนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมน่าจะเป็นการป้องกันการโจมตีทุกสิ่งอย่างเลยแหละ คิดว่านะอืมส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผม จี เอส อันนี้เนาะสามารถเอามาแลกนะครับผมเป็นแสงได้แค่นี้แหละไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่มีเลยไม่เคยมีประโยชน์นะครับผมจบแล้วเนาะสำหรับการรีวิวอีเวนต์นี้ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น login เจ็ดวันนะครับผมอันนี้ก็จะให้เป็นแมวมาเนาะเป็นแมวนี้ก็เอามาแลกเป็นอ่าตรงนี้นะครับผมน้องแมวเอามาแลกเป็นลูกเต๋าตรงนี้เนาะ ก็เกี่ยวกับลูกเต๋าแล้วแหละแล้วก็เกี่ยวกับข้างล่างด้วยโอ้ย แมวตะปบอ่ะอยากได้จัง แต่ยังสะสมไม่ครบเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูก็แล้วกันว่าดูจะได้อะไรบ้าง ได้มาทั้งหมดหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็ได้มาทั้งหมดอีก หนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็ได้มาทั้งหมดอีก หนึ่งชิ้นถ้าเกิดว่ามันได้แบบคูณสองคูณสามอ่ะมันจะมีตัวเลขคูณให้นะครับผม อ่าไม่มีตัวอย่างเหรอไม่มีตัวอย่างนะครับผมเพราะว่าลุงได้แค่นี้แหละ โอเคนะครับผมอีเวนต์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราเจอน้องบอทนะครับผมลิงเจ๊กๆเนาะเราก็จะได้กล่อง อาร์ พี บวกกับจี้ อ่อรัดเก้าของน้องเนาะแล้วก็สะสมรัดเก้าเอามาได้ของรางวัลตรงนี้แค่นั้นนะครับผม จบจบไม่มีอะไรแล้วนะครับผมส่วนตัวละครประจำเดือนก็น่าจะมาวันศุกร์นี้แหละเนาะเพราะว่ามันใกล้สิ้นเดือนที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมถ้าจะทำอีเวนต์ไหนก็คิดดูดีๆก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าเราสุ่มหาแล้วแต่เราไม่ได้ใช้ของที่หานั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเรารวยนะครับผมหาหาไปเถอะเนาะในอนาคตได้ใช้แน่นอนครับโอเคคลิปนี้ไปแล้วนะ จุ๊บๆครับ